สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สวนท เดินหน้าจัดงานมอบรางวัลด้านผู้บริหารที่สุดแห่งปี กับรางวัล CEO Thailand Award 2022 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยกย่องชมเชย และให้กำลังใจแก่บุคคลผู้มีคุณธรรมในการเป็นผู้บริหารค่ะ โดยจัดงานไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาณโรงแรมอมรีดอนเมือง โดยครูฝน ภีมลวีพลเยี่ยม ครูขายคอร์สออนไลน์ชื่อดัง ที่ช่วยพลิกชีวิตให้กับผู้คนมากมาย โดยคอร์สออนไลน์เพียง 98 บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/ ครูฝนสร้างคนออนไลน์เงินล้าน หรือ Line ID @ฝน168 หรือโทรได้ที่ 096 547 9789 ค่ะ
วันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ ผู้บริหารยอดเยี่ยมนะคะ 2022 ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณฝน
โอ้โห วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยนะคะสำหรับการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นเครื่องการันตีให้เรารู้ว่าวันนี้เราสามารถส่งต่อผู้คนได้จริง ๆนะคะ ถึงขนาดที่ว่ามีหลาย ๆ คนพลิกชีวิตนะคะ จากการที่เข้ามาร่ำเรียนนะคะ กับทางครูฝนค่ะค่ะ จริง ๆ แล้วฝนเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ แล้วก็เข้าใจโลกออนไลน์เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ระดับ 900 กว่าล้านเลยนะคะ ในการทำออนไลน์ วันนี้นะคะก็ส่งต่อผู้คนค่ะ ให้เข้ามาเรียนรู้คอร์สออนไลน์ดีๆนะคะ ในราคาแค่ 98 บาท สอนทั้งการแต่งภาพนะคะ สอนการทำคลิปวิดีโอค่ะ สอนวิธีการขายของใน IG นะคะ แล้วก็สร้างตัวตนใน TikTok และที่สำคัญนะคะ สอนเปิดหน้าร้านขายดีใน Facebook แล้วก็ยิง ad โฆษณา ทั้งหมดนี้ปกติ 9,800 บาท เราเหลือเพียง 98 บาท เพื่ออยากช่วยคนจริง ๆ ค่ะในช่วงโควิดนี้ค่ะ โห ยุคนี้อะไรก็ออนไลน์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นยุคของปลาไวกินทุกปลา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กระโดดเข้ามาทำออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะล้าหลังมากๆนะคะ ธุรกิจใดที่ไม่ได้เข้ามาทำออนไลน์นะคะ ฝนบอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นจะตามไม่ทันนะคะ ฝนสอนเสมือนจับมือทำค่ะ ผ่านมือถือจากที่บ้านนะคะ เรียนจบนะคะ มีคลิปทบทวนซ้ำให้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคอร์สครูพี่เลี้ยงนะคะ ให้ดูแลตลอดนะคะ จนกระทั่งเรียนจบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้คำแนะนำปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ฝนบอกเลยค่ะ จากสิ่งที่รางวัลนี้การันตีมาแล้วนะคะ ราคา 98 บาท ยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ เพราะว่าฝนสามารถสร้างผู้คนนะคะ ให้มียอดขายหลักร้อยล้านได้จริง แล้วก็มีคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ หลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทนายความ ผู้อำนวยการนะคะด็อกเตอร์ก็มีหรือแม้กระทั่งชาวนาชาวไร่ชาวสวน ก็สามารถมาเรียนรู้แล้วนำเคล็ดลับนี้ไปจับกำไรหลักแสนหลักล้านกันหลายคนแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจเรียนรู้ออนไลน์ในคอร์ส 98 บาท สามารถโทรมาที่ 096-547-9789 หรือ add ไลน์ @fon168 fon168 หรือติดตามที่เพจของครูฝนสร้างคนออนไลน์เงินล้านได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ